นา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 ห้ากระสุนใครเนี่ย นี่แน่ โยนขว้างเลย วิ่งไป ใครกันแน่นี่ ใครเนี่ยอือ ต่อยฉันไม่ได้หรอกฉันคือ กังฟูย่า ล้มไปซะ โอ้โหดรอปปืนอ่าได้เลยใส่ที่เอวฉัน ไป เจอคนแล้ว มันมีดาบด้วย เราต้องระวังตัว เรียบร้อย ไป ไปหามัน โอ้ นี่ไง มันจะ drop ดาบ หยิบขึ้นมา ใส่หลังฉัน อืม เรียบร้อย ใช่ ฮ่าเจอมอนตัว เจอ monster สามตัว ย่า สองตัว ไป เราเห็นคนใจร้ายแล้ว ย่าตูม มัน drop มัน drop Battle A X E ปาโยนขว้าง